สวัสดีครับผมพบรายการสวัสดีเวลสวัสดี Channel กันนะครับ ทำอะไรอีกแล้วพี่น้องเย่ นี่วันเดินเล่นในเซิร์ฟ อะไรนะลืมแล้ว เซิร์ฟอะไรนะเซิร์ฟอะไรจำไม่ได้แล้วโอ้ยอะไรนี่คือมาเสียงดัง เสียงลงไม่เสียงว่ะ ไม่เสียงว่ะ อะไรนะโอ้โหมีคนน้อยทักเฟซมากันเยอะแยะ โอ้ my god ทักเฟซกันมาทำไม โอ้ขึ้นแป๊บ เล่นในเซิร์ฟของโซโคโลเซิร์ฟหนึ่งที่ผมเป็นแอดมินไม่รู้จำเซิร์ฟไม่ได้ ไม่รู้เซิร์ฟอะไร เล่นเฉยๆ อันนี้ช่วงปิดปรับปรุงยังไม่ติดป้ายชื่อเลยนี่ ก็ว่าคิว ผมคิว เฮ้ย อยากปิดไหมครับเดี๋ยวผมให้ IP เซิร์ฟไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่ต้องกดจำยังเฮ้ย ว้าวชอบไม่มียาชอบมาก ไม่มีพาเข้าไปทานอาหารกันเถอะ เราเป็นแค่ตำรวจ โง่ๆคนหนึ่งที่เดินผ่านมา ว่า M ชื่ออะไรอ๋อ name M A M E I name ผิด ต้องทำอะไรกัน เอาด้วยกันมา ทำอะไรกัน เอา เสียงจิ้งจกอีกแล้ว อ๋อดาวผมมาซิ่งกันว่ะซิ่งใช้สปีด2จัมบูสิตกรรมโอ้กิจกรรม โอเคนะครับผมอัพคลิปวันนี้เลย วันที่เท่าไหร่27ผมอัพวันที่27เลยก็ได้ว่างๆไม่มีอัพไม่มีคลิปไปอัพ โอเค คอยดูเลย เอาแหละเอาให้ค้างเหรอค้าง แหละ เซิร์ฟนี้เม ของพี่เอกก็อยู่นะครับไม่ใช่เอกคาร์เกอร์นะพี่เอกที่ มิสเตอร์เอก YT ตอบไม่ได้ ใช่ตอบแป๊บนึงดูก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึงแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวจริง แป๊บเดียวจริง น่าจะใช่มั้งดูกัน เออใช่ด้วยมิสเตอร์เอก เอกกี้เอ้ยเอกกี้นี่ไงเอาไม่ใช่ มิสเตอร์เอกกี้ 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 มิสเตอร์เอกกี้โอ้ผมตีเขาผมไม่ใช่เขาหรอกผมไม่ใช่ sub อะ6 sub เขาอะ2,000 sub ยอม เล่นเหรอโอ้ย เวทอะไรครับกันเยอะแยะ มา กิจกรรม มันมีดำบู พลังกระต่าย พลังกระต่าย โอ้ยแหลกอ้าวเสือบุตร ตัดคลิปเดี๋ยวมากับเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วจากเมื่อกี้ที่หลุดออกจากเซิร์ฟเนี่ย ไอเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยอ่านไม่ออก โอเครู้สึกว่า เซิร์ฟผมรอประมาณ10 กว่านาทีจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอผมไม่เกียจรอผมจะบอกว่าขอตัดคลิปขอ จบคลิปเพียงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่